ไอ้เรา
ไอ้ตัวนั้นของอุ๋งอิ๋ง
สอง
ของฟางสีขาวใช่ครับ
อุ๋งอิง โอเคอ่ะ อันนี้อย่างนี้เนาะถูกต้องเนาะอย่างนี้เนาะ
ฮะ ใช่ครับ ยังไง
ของน้อง
ใช่
มาดิ
เดี๋ยวจังหวะเมื่อกี้เลยนะครับที่ที่เข้าเลยนะครับพร้อม
นะ
and action
นะครับ คนสวยน้ำมะนาว คนหล่อโกโก้ เด็กที่น่ารักน้ำเพลง จ้า ครับ
โอเคครับ ได้ ได้เสียงไปหรอ เอาไหมเอาหลอดไหม ขอพี่บี้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรา
บี
พนักงานคือสุดยอดมากค่ะ อันนี้ เป็นเด็กเสิร์ฟมากี่ทำงานมานานหรือยังคะ
เพิ่งมาทำวันนี้ค่ะ มาสมัครใหม่ค่ะ
นะ เดี๋ยวจะพารอรอรอ บีจะมองกล้องเลยนะ
โอเคครับพี่วีเดินกลับ
นั่งของข้างเราเนี่ย
ไปกี่ครับ ไปกี่ ยังผมว่าอะไร พร้อม and action เลย พี่นนท์เข้าเลย
นี่
เสิร์ฟน้ำครับ เสิร์ฟน้ำครับครับ คนรอคู่นะครับ นะครับ
ชุบ
นี่แหละฉากเสิร์ฟน้ำพี่น้องครับ
เมื่อกี้
ที่แท้จริงเราคือ เราคือประธานบริษัทนะครับแต่แฝงตัวมาเป็นพนักงานเสิร์ฟเฉยๆนะครับพี่น้องครับที่แท้เขาเป็นเจ้าของคาเฟ่นะครับ นี่จริงจังแล้วปกติคือในเรื่องเราจะเป็นเจ้าของคาเฟ่แต่ว่า ทำท่ามาเสิร์ฟน้ำนะพี่น้องครับที่แท้ เราเป็นเจ้าของคาเฟ่ใช่ไหมพี่หมอนแต่ว่าเรามาทำท่ามาเสิร์ฟเฉย
หนูไม่รู้
ยังไม่รู้เอา
เราเป็นประธานบริษัท
ตัวเองเป็นคนหา location ไม่ใช่เหรอ
ไม่ พี่ตามหา
เป็นอันนี้เป็นคนเขียนเรื่องเลยได้นี่ พี่น้องครับ
พ่อรู้ไหมว่าอันเนี้ยต้องซื้อเขา
สื่อเลยป่ะเนี่ย
ให้พ่อนนท์เป็นคนซื้อเพราะหนูบอกว่าพ่อนนท์จะซื้อคนละห้าร้อย
เอาถอดขึ้น โอ้แต่ว่าปลื้มใจประทับใจกับบรรยากาศ location ณตรงนี้เนาะสุดยอดจริง
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้เนาะ
โอเคแล้วใช่ไหมอันนี้เขาจะเอาคืนแล้วใช่ไหมครับผมขอบคุณพี่เขียวครับ เป็นเจียวคืนแล้ว อ่าโอเคแล้วครับรอรับชมทาง เอ็ม วี ผาชนะใดใจดำของคุณพี่กานต์ชัยวิไลศิลป์นะพี่น้องครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่เป็นมือใดโปรดติดตามแต่ว่ามือที่แน่นอนคือวันที่สิบสองนี่ครับ สิบสองถึงยี่สิบครับบัตรออนไลน์เขา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทางที่สาวน้อยไปแบงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับ
เราจากกันน้ำขี้นี้กันเนี่ยสิ
เยี่ยม เยี่ยมโดนที่ผู้ให้ ยอดดี
มันก็ยังเป็นสองสีอยู่จ้ะ ฮะนี่เหรอนี่ไงถูกแล้ว
อันนี้นะไม่ใช่แค่เข้าฉากนะคะ หิวจริง
พี่น้องติดตาม
พี่เพียวให้ไปตรงไหนคะ
ก่อนยุคสปปลาว
อันที่เป็นมุ้งมุ้งสวยๆข้างล่าง
โอ้ยนี่นะ
พ่อชิตาถือกระเป๋าให้ลูกตัวเองลืมอะไร
ลืมกล้อง
พิมพ์กล้องเลย
เพราะมันได้กระเป๋ากล้องเรา มันคือลืมกล้อง
เครื่องของไทยไหมผมเป็นอันรูปหลับตา
ตรงที่เป็นผ้ามุ้งขาวๆน่ารักน่ารัก
พูดอะไร
โดนเนี่ย คนโดนคุมกำเนิดแล้ว โดนคุมกำเนิดแล้ว
อยู่ในห้องแต่งตัว
ก้าวขึ้นพร้อมกันทีละสองขา
ลองเอาปากคาดที่ดินดูสิ
ตอนท้ายกับป๋อมแป๋มคือบ่ได้อารมณ์นี่ว่ะ
เนี่ยเอา
ยังฮ้อนฮ้อน เออ
ไว้นั่งเอกย่างเล่นคุณ
พูดเลยหน้ามองหน้าเศร้า ยางก่อนนั่งอีกพร้อมแล้ว
ไม่เราแกะกินได้หรือยังพี่
ได้เลยได้เลย
บอก
ทานได้เลย
ได้เหรอดินี่
นางงาม
นี่
น้องเขาให้เขาให้พี่เหมือไม่ใช่น้อง
เฮ้ย
กระเป๋ารับจากหนูอยู่ไหน
อยู่กับ
น้องพายไปตลอดเลย
เนี่ย
อ๋อนี่
เป็นคาแรคเตอร์
เปื่อยไปหนาเปื่อย
เริ่มละอีกนิดนึงไง
เริ่มยื้อแล้ว
นุชทิปเงินน่ะอยู่สี่สิบบาท
โอ้สุดๆครับ
เออไอ้พอดีไลฟ์ฉากขโมยนิดนึงเนาะ
แล้วก็มาเศร้านี่มาหอนนั่นเลย
มันล่มหูอยู่บอกหัวใจมันจะว่าย
รู้เลยว่าไม่มีผลหรอกเนี่ย
มันล่มเ
เมื่อกี้นี่พูนนะแดดๆนะ เออ อะไรที่เป็นลม
บัดนี้บ่เป็นลมเลยบัดนี้
นั่งฝั่งเดียวกันใช่ไหม
ตอนนี้บ่เป็นลมแล้วนะ
เพลงนั่งเลย
อ่า
โอ๊ยแต่เขาเจ็บตูนะมันสั้นอ่ะ
อ่าตัวเองไปหาที่รองมานั่งเลย
แต่เขาอยากได้ที่รองตู
นวลหนูเฮ็ดคือบางหาเลยเด้อสิหนูเอ้ย สร้างรักกันแท้หนูก็ว่าเป็นบ้านความรัก
เราทำไมยิ้มตาม
ร้อนอ่ะเจนก็ร้อนร้อนมาก
ขึ้นนะ
เอียงยังบนได้สั่งแอคชั่นอยู่ทุละ
นอดีครับตามบทตามบาทนะครับเด้อ
ครับ
นะจิตงานเที่ยกับเก่งใจผู้ต้องขังครับเนี่ย
เก่งใจผู้ชายน้ำเนี่ย
บอดี้เก่งใจตากล้องเป็นเหตุงานยากนะ
จังซี่นี่เอง
เราไปอย่าไปกัด
รู้สึกว่าเที่ยวนี่จริงจังกับเอ็มวีนี่ซะเหลือเกิน
โอ้ยขอบคุณในการใช้หลาย
เอ้ยกินหลายเลยโกโก้เด้อ
เริ่มเริ่มเย็นแล้ววันนี้
โกโก้โกโก้เลยกินหลายเด้อ
เริ่มเย็นแล้ว
เอาใหม่ไหมคะเชิญ
เอ้ย
แต่เห็นหน้าสวยเห็นหน้าสวยพอไทยเจียดูโอ้คืองามแท้
สวยขึ้นอย่างง้อนใหญ่เลยตอนเนี้ย
คืองามแต่วะ
ไปไปงาม
ลูกสาวเหรอเนาะ
บ่ปากันบอกลูกสาวได้แต่กล่องกับแพทย์แพทย์ถึงลูกสาวบ่
มาเบิ่งกัน
หูอยู่แม่พอชิตานี่ นั่นนั่นนั่นอีลาอีลาเบิ่งเบิ่งกล่องพอชิตาเบิ่งแพทย์ถึงลูกบ่น่ะ
หน้าเบอร์หลังชัด
เออ
โอ้ช็อตนี้ไหม
โอ้ยนั่นเห็นบ่เห็นบ่อีลาพันกล่องอีลาไปแล้วอีลา
ยาวเขากำลังสวีทวีดเบิ่มกันเนอะ
เออ
เอาเอาไม่กันนะการฮอตเจ้าเฮ็ดหน้าแบบเฮ็ดหน้าแสดงความรู้สึกแทนข่อยนะ
เออเออพอชิตา
โอ้ตาไหม
ตาที่รับเลย
ลูก
ตัวเองง่วงอ่ะตัวเอง
ติ่งเขาร้อนมากเลยตอนนี้
อ่าเขารอเนี่ยตัวเอง
พัดลมมันมีบอกพัดลมเฮ้ยพัดลมไหม
พอดีห้อนลูก
ยิงร้อนไหมยิงร้อนไหมลูก
ยิงรู้สึกเอา
มันนั่งเบิ่งอย่างวันนั้น
หนูมาทำอะไร
เบิ่งแต่เบิ่งแต่นั่งข้างๆนี่ก็ฮู้แล้ว
แต่ดีอยู่ฉากนี้บ่ได้เป็นเด็กนักสืบว่ะ character เพิ่นเป็นนักสืบเด้หาแต่เรื่องแต่เล่าให้เขาเด้
อ่า
บ่เคยสั่งให้
อันก็จับไม้พยาบาลห้องกากๆเลยสิ
เอ็มวีใดเป็นแต่ซ้ำตัวโกงเอาไว้
นั่งเหม่ออยู่ตรงไหนตรงนี้บอก
พี่ก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะถือไฟแล้วก็ โอเคไหมคะเก็บไหมหนูก็จะคุยกับน้องน้องถ่ายรูปเซลฟี่แต่ได้เข้ามาถ่ายรูปกัน แล้วก็เด็กก็แนมไปเห็นว่าพี่เขามือน้องก็เลยสะกิดสวยมากเลยตรงนู้นเดินได้ใช่ไหมคะ
ประเทศเรา
ในมิวสิกวิดีโอนะครับกับ
เอาฝั่งนู้นใช่ไหม
ชนะในใจดำครับ
ถ้ามันนั่นอยู่บ้านเฮาคือจังสิไปตั้งแคมป์ตั้งหยังเลยเนาะกางเต็นท์กางหยังเนาะมอง